ปัญหาโลกแตกปัญหาเรื่องลูกไม่กินข้าวนั่นเอง สวัสดีค่ะ น้ำหวาน Happy Mommy Diary นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องปัญหาโลกแตกที่แม่ทุกคนต้องเคยเผชิญ นั่นก็คือปัญหาเรื่องลูกไม่กินข้าวนั่นเองสำหรับหวานนะคะ เห็นพีต้าตัวโตอ้วนพีแก้มยุ้ยขนาดนี้ ชีวิตนี้ก็เคยประสบปัญหานั้นเหมือนกัน ตอนเขาเด็กๆเนี่ยยิ่งช่วงอายุวัยประมาณแบบเริ่มขวบสองขวบสามขวบเนี่ยมันจะมีหลายสิ่งที่ทำให้เขาอยากจะค้นหาโลกมากขึ้น แล้วบางทีเนี่ยเขาไม่ยอมทานข้าว
ในเด็กที่ทานอาหารยากนะครับเราก็มักจะเห็นกันในช่วงอายุสักหนึ่งปีขึ้นไปแล้วที่เราเรียกว่าวัยวัยต่อแตะเนี่ยนะครับการที่เด็กๆทานอาหารยากนั้นก็มีที่มาที่ไปหลายสาเหตุนะครับเด็กบางคนก็เป็นเด็กที่เลือกกินกลุ่มที่สองจะเป็นเพราะว่าเขากินอาหารที่ไม่เหมาะสมอย่างเช่นระหว่างวันกินขนมนมเนยทั้งวันเลยกินอาหารหวานทั้งวันก็จะทำให้ไม่ไม่หิวนะครับเพราะฉะนั้นคุณพ่อแม่ต้องหาสาเหตุว่าเขาเกิดจากอะไรแล้วก็ไปแก้ที่ตรงนั้นนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยการที่จะเตรียมอาหารที่มีความหลากหลายมีรูปแบบที่น่าสนใจนะครับรวมทั้งให้เด็กๆมีส่วนร่วมกับกิจกรรมการเตรียมอาหารก็อาจจะเป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมให้เด็กๆนั้นรับประทานอาหารได้มากขึ้นครับ
แม่ทุกคนเนี่ยอยากบอกบีบมือให้เป็นกำลังใจว่าทุกๆคนน่ะเผชิญกับปัญหานี้ได้ แต่ว่าเราต้องรับมืออย่างมีวินัยแล้วก็มีประสิทธิภาพ ก็คือถ้าไม่กินเนี่ยเก็บ แล้วก็ต้องทานอาหารเป็นเวลา ที่สำคัญคือเราต้องหาให้เจอว่าณวัยนั้นๆของลูกเนี่ยเขาชอบทานอะไร
โจทย์ง่ายๆเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับการที่จะทำให้เด็กๆทานอาหารได้มากขึ้นน่ะต้องทำให้เขาหิวครับวิธีทำให้เขาหิวก็คือกินเป็นมื้อเป็นคราวใช่ไหมครับไม่กินอาหารที่มันหวานเกินไปหรือกินอาหารที่ทำให้อิ่มได้ง่ายนะครับมีการออกกำลังกายใช้พลังงานอย่างสม่ำเสมอก็จะทำให้เด็กๆหิวได้ง่ายขึ้นอาหารการกินนะครับเชิญชวนให้เขากินเห็นไหมครับแล้วก็สร้างบรรยากาศการกินที่ดีก็จะเชิญชวนให้ลูกนั้นอยากทานอาหารได้มากขึ้นครับและรสชาติของอาหารคุณแม่อาจจะต้องพัฒนาฝีมือนะครับทำให้อาหารนั้นมีความอร่อยขึ้นนอกจากในเรื่องของรูปลักษณ์เรื่องของบรรยากาศในการกินแล้วครับถ้าหากว่าลูกทานนมน้อยหรือทานอาหารน้อยจนกระทั่งมีผลต่อการเจริญเติบโตนะครับคุณพ่อแม่คงจะต้องให้ความสำคัญเพราะว่าในช่วง หนึ่งพัน วันหรือว่าสองขวบปีแรกนะครับเป็นช่วงที่มีความสำคัญกับการเจริญเติบโตและพัฒนาการโดยเฉพาะพัฒนาการทางสมองของเด็กๆนะครับด้วยความที่พัฒนาการของสมองและระบบประสาทเนี่ยจะเป็นพื้นฐานของพัฒนาการด้านอื่นๆถ้าหากว่าในสองขวบปีแรกเนี่ยพัฒนามาได้ไม่ดีก็จะทำให้พื้นฐานนั้นเสียไปโอกาสที่พัฒนาการอื่นๆจะดีขึ้นนะครับแล้วก็เหมาะสมตามวัยก็จะทำได้น้อยลงกว่าที่ควรจะเป็นครับ
และในวันนี้นะคะ เดี๋ยวหวานจะมาสาธิตให้ดูเมนูหนึ่งที่พีต้ากับเพตันเนี่ยเคยกินติดกันทุกวันวนไปวนมา แต่เราก็เลือกแล้วว่าโอเค อย่างน้อยมันเป็นเมนูที่มีโภชนาการที่ดี แล้วก็มีสารอาหารที่ดีให้กับลูกแล้วเราก็ทำวนไปอย่างนั้นละค่ะ ซึ่งนั่นก็คือเมนูไข่ตุ๋นนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาโชว์วิธีทำให้ดูกันค่ะ และเราก็มีผู้ช่วยมาเพิ่มอีกสองคนสำหรับเมนูวันนี้นะคะ เราจะทำไข่ตุ๋นกันอ่ะช่วยมามาตอกไข่หน่อยพี่ต้าเริ่มเลยตอกสวยๆนะ โอเค เยี่ยมมากอ่ะช่วยกันตี และที่สำคัญที่สุดเคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะจ๊ะเราต้องกรองอ่ารู้ไหมว่าทำไมต้องกรอง
เผื่อมันมีเปลือก
ไม่ใช่เราต้องกรองเพื่อให้
ไข่ขาว
เนื้อไข่อ่ะมันเนียนเหมือนเนียนนุ่มอ่ะนึกออกไหมเนี่ยมาม่าจะบอกว่า หนึ่งพัน วันแรกของชีวิตลูกๆอ่ะมาม่าให้ความสำคัญกับสารอาหารมากๆรู้ไหมจนพีต้าเพตันเนี่ยเจริญเติบโตมาได้ทุกวันนี้เพราะว่ามันสำคัญเรื่องอาหารการกินมากๆรู้ไหมหลังจากที่เราได้ไข่เนื้อเนียนมาเรียบร้อยแล้วนะคะวัตถุดิบที่เราต้องใช้ต่อไปเลยก็คือแครอทต้นหอมเห็ดหอมหมูสับน้ำเปล่าแล้วก็ซอสปรุงรสแล้วก็ผักชีเอาไว้โรยหน้าค่ะอันดับแรกนะคะเราก็เท ไข่เนื้อเนียนของเราเนียนนุ่มมากๆเราจะใส่วัตถุดิบลงไปเลย แล้วก็คนเบาๆให้เข้ากันแบบนี้ครับ พอเราผสมวัตถุดิบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็เอาเข้าหม้อนึ่งได้เลยค่ะใช้เวลานึ่งทั้งหมดประมาณสิบห้านาทีค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่หวานใช้มัดใจเด็กๆในวันที่เขาเบื่ออาหารไม่ยอมทานอะไรเลยนะคะอาจจะเป็นเพราะว่ากลืนง่ายทานง่ายเขาก็เลยชอบที่จะกินไข่ตุ๋นมากๆค่ะแต่ว่าคุณแม่คนไหนนะคะที่กำลังประสบปัญหาที่ลูกไม่ยอมทานข้าวเนี่ยมันก็มีอีกหลายวิธีที่หวานเจอมาจากประสบการณ์แล้วช่วยได้จริงๆก็คือหนึ่งให้เขาเนี่ยมาช่วยทำอาหารเพราะว่าอาหารที่ทำเองเนี่ยไม่ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงรสชาติแบบไหนเขาจะกินเยอะขึ้นหรือว่าสองคุณแม่ตั้งใจทำอาหารให้รูปร่างหน้าตาน่ารักแบบคุณแม่ชาวญี่ปุ่นเลยให้มันแบบเห็นแล้วจึ้งเห็นแล้วว้าวอันนี้ก็กินเองได้เยอะเหมือนกันหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ finger food ไปเลยก็คือเราดูแล้วว่าช่วงเนี้ยลูกเบื่ออาหารมากข้าวที่เคยทำให้ตักกินเนี่ยไม่ชอบกินแล้วก็ทำเมนูที่แบบหยิบกินง่ายๆเขาใช้มือทานได้เองเขาก็จะทานอาหารได้ดีขึ้นค่ะ และสำหรับแม่ๆที่อยากหาข้อมูลเรื่องการตั้งครรภ์และโภชนาการของลูกๆก็สามารถไปดูกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของคลับ Enfa กับหวานและแม่ๆท่านอื่นกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย